เอ่อ โอ้ ขออนุญาตเปิดคลิปนะครับผมตอนนี้ อยู่ตามนี่เลยครับผมที่ขึ้นไว้ตำบลนาน้ำอ้อมบ่ออำเภอเกษตรวิสัยครับผมร้อยเอ็ดครับ ใส่บ่วงเวลา สองทุ่มห้าสิบหก ครับผมนี่อุปกรณ์ครับผมใส่บ่วงเกือบสามทุ่มอ่ะ
ใส่แต่สั่นตอกมาประมาณ
หาแต่ บ่คือเลย เลยหันกลับมา ใส่บ่วงครับใส่บ่วงก่อนมื้ออื่นก็ยังลุยแท้ครับมื้อนี้เอา
ของเล่น
ออเดิร์ฟก่อนครับเพราะให้มีติดถุง
ลอกยังน่ะ
ลอกแล้ว ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ไปหาใส่ก่อนครับมันจะเดือกกว่านี้ มันแห้งแต่เดือกอยู่ ให้เวลาออกยามครับผม รอบแรก <laughs> รอบเดียวเท่านี้แหละแล้วก็รอบกูเลย ห้าทุ่มสี่สิบห้า ย่างอ้อมทีบเลยครับได้ใส่บ่วงสองคน ทั้งหมดร้อยสามสิบ หลังนี่ละประมาณนี้ละ มาใส่คำกับจังสี่ละมาใส่เดือกว่ามันมาใส่คำ มาใส่บ่วงสามทุ่มเอาซ้ำนี่ละ ได้ ดูจัก สามสี่ตัวนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ดอก ยันแต่บ่ได้นี่ละ แล้วมันก็บ่เป็นตาได้พร้อมนะ <laughs> จะจะบ่ดินมีพานมีหยังบ่ ออกมาบ่ มันมีหนูบ่เข้าไปกินเบิดแล้วซุง จัดเลยเหรอ เขาไปกินเมื่อคืนนี้เขาเก็บโฟมออก บ่ผ่าน
หรือไม่
โอ้ยไม่เมื่อคืนนี้เขากินไปแล้ว อืมตกน้ำเกือบ
ที่จะใส่
เกือบสุดคันนาพุ่นแหละ หอดบ่วงแล้วตีเหลี่ยมๆนะ ลากลมบ่ นี่ดินจั่วจ้าจั่วจ้าบ่ มันหนอหากินไก่เบิดแล้ววะหนูอยู่เนี่ย เหงาเลยเหรอ
หลังนั้นผ่าน
ฮะ
หลังนั้นผ่าน
ใส่ลังนี่เดียว ผ่านบ่เนี่ยบ่ผ่าน ใส่ลังนี้บ่หนูท้องขาวที่ผ่านนะ ฮะ ถือเตีย
ตีบ่วงอยู่เลย
ผ่านเตีย อ๋อผ่านสองครับผม ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ผ่านสองผ่านสอง ผ่านแค่สอง เฮ้ยหลังนี้ผ่านตินะ ผ่านว่ะ หลังนี้ก็ผ่านดินี่ แล่นป้องนี่เสียติเนี่ย โอ้ยผ่านคือบ่ถือไปเลย ว่ามันมีหลายตัวติหนูมันแล่นบ่เป็นทางเนี่ย หนูน้อยติ เนี่ยว่ามันหนูน้อยติ ลูกมันแล้ววะ มันสามสี่ ใส่หลังนี้คือเป็นจั่งซี้
ต้องถือกับ
รูด
โอ้
คือหย่อมาจั่งซี้ เห็นบ่
ยังไงเนี่ย
บ่บ่บ่หนูน้อยนะจับหักบ่วงเล่น หนูใหญ่มันจิหย่อได้จั่งใด ผ่านสี่ห้าแล้วเฮ้ยโอ้แม่งเอ้ยดำๆต่อไม้ห้าขวมึง โอ้บ่มีหยังเลยติ วัยรุ่นตอนเช้า บ่บ่เสริมใส่มันบ่มีหม้องเสริม วัยรุ่นตอนเช้า ไป โอ้ลำบากคัก สูงเนี่ย โอ้ยได้โดดข้ามน้ำเนาะ สิคุ้มบ่เนี่ย คุ้มค่าเมื่อยบ่
ใส่หมวกขี่ไว้เป็น
ฮะ
ใส่หมวกขี่ไว้ไหม
เออ ให้มันขี่นี่ละ มาอีกว่ามันแล่นในยามเว้นติ แล่นแต่ช่วงหัวค่ำ มา โอ้คือบ่เนาะ บ่เนาะคือบ่เนาะ บ่ผ่านเลยขนาดสูงนั้นห่างๆก็ยังผ่านนกเว้ย เบิ่ง เบิ่ง บ่ผ่าน โอ้มีหนูบ่เนี่ย มันไปหากินทางไหนไก่หรือบ่ หนาวจีนอนเนาะ มันหนาย่างออกมาเมื่อยเลย ใส่เรากินข้าวแล้วก็นอน ใส่ ใส่ใส่ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับไปเบิ้งไปเบิ้ง เอ้าสอง สองแล้วครับผมนำมาทัน ฮะ ใส่ โอ้ถอดออก เออ มาแล้ว ตอนนี้อุ้ยจับหางก่อนเป็นยัง ที่ขาดวะน้อย ใหญ่หน่อยหนูพุกหน่อย
หน่อย
ต้องใส่สวยๆ
เดี๋ยวของสอง
เปิดบ่กล้อง เก็บครับผม เดี๋ยวให้คุณหมอ
ตอนเที่ยว
ถอนเขียวคือเก่าครับผม แล้วไปเอาอีก ตัวหนึ่ง โอ้สองแต้มแล้ว ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม จากที่ใส่บ่วง สามทุ่มเนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จเลย อึ๊บเดี๋ยวขึ้นบ่วง ฮะ ผ่านหมดเนี่ย บ่วงเขาเสียเลยดิเนี่ย
แต่ก็มัน เก่าเก่า
ป้าที่หนูรุ่นนี้นี่บ่วงเขาเรียบร้อยเลย เบอร์สิบเอ็ดนี่บ่มีขาดง่ายๆเลยครับถ้า บ่ใส่ครีมผินเนี่ย แต่ว่าใส่ครีมผินนี่ เป็นเบอร์สิบห้าก็ขาด
เก่าเก่ามัน
มันอาจจะมีสี่ตัวนะรุ่นนะ นี่ ที่สอง
ไปเดียวกัน
ใส่ดูกันเนี่ยรุ่น มันน่าจะมีสี่ตัวครับ หนู แต่ละครัวแต่ละอย่างเนี่ย เพราะว่ามันมีสองเท่านี้แหละบ่นะมันต้องสี่นะ แม่มันไปทางไหนล่ะ
ทางมันเรียน ใช่นี้
เอา ไปเบิดครับผมลุงนี่มีเท่านี้แหละ รุ่นสูงต่อไปครับผม รถนี่แถวนี้นี่แล่นเบิดมือเบิดคำอีหลีพี่น้องเลย
ทางครับ
แล่นบ่หยุดเลยคันว่านอนใกล้ทางนี่ว่านอนบ่ได้อ่ะ บ่ บ่ ผ่านบ่ ผ่าน บ่ผ่านผ่านสั่น ใช่ ย่างระวังเด้อดีมือเข้าไประวังเด้อ น้ำเด้อนะปักมือเขาทีหนึ่ง
เออมันเรียนตั้งเลย
หนูใหญ่ทีเนี่ย นี่หนูใหญ่มันกินลักษณะนี่ โอ้บ่ได้เลยที บ่ผ่านซ้ำ โอ้ ความหวังเลยดินี่ โอ้ ใส่ พี่เบิ่งทางอย่างงาม ทางอย่างงามอ่ะบ่ได้ ฮะ โอ้ ไปรุ่นมืออื่น ทางนี้ล่ะ บ่ บ่คือเก่า หูบ่ออกมาทางนี้ นี่ บ่ โอ้ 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 บ่มีหยังเลย เรือบ่ บ่ ผ่านบ่ เอ๊ะ โอ้ บ่ถือก บ่ผ่านจักหลัง ฮึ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 นี่ยังดิ้น เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอู้สวยสวยเลย
สวยสวยสวย
โอ้โห หยิบบ่วง นี่นี่ไทยเบิ้งเจ้าจอไทยเบิ้งเจ้าจอตัวนี้เหรอวะมันห้องอ่ะ จับหางคนจับหางคนอย่าให้พลาดได้เพราะว่า เขาลงทุนเยอะมันเนี่ย นี่ ว่าหันดินแต่ว่าลักบ่วงตั้งอยู่หม่องเก่าเนาะว่ามันบ่ถือ ที่นี่ มีใส่สวย แต่งามเลยนี่ละรุ่นนี้ละที่เขาเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยยังบ่ทันได้เปิดตัวเนี่ย
ผู้ใดใส่วะ มันกูใส่บ่น้อย
บ่บ่บ่แม่นเขาแน่นอนเพราะว่าเขาจำผม
เฮ้ย
นี่ดิสองหลังตีตามหลังลื่นก็ขึ้นไปใส่พุ่นตัวละหลังหนึ่ง
กูใส่นี่ละหลังนี่ละอืม
บ่แม่นบ่แม่น
เออ
เสียขึ้นนะ
มันกูใส่แล้วหลังเนี่ย
บ่แม่นดอกเอาสี
ใส่เพียใส่แถวไหนเพีย
เอาสีเตรียมไว้วะ
ตรงตกแต้มไว้เนี่ยเนี่ยบ่วงเก่าซ้ำเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
บอกแล้วว่าเอาสีแต้มไว้ของไผ ของไผของมันมื้อหลังสิซื้อเลี้ยงแสงคนละสีมาให้เล่นหลัง สิได้ฮู้ว่าหลังนี้ของผู้ใดใส่
อืมมื้ออื่นเช้าตามอีกสิบพุ่นเด้อ สิบ่
ตามสีเปล่า
สิบ่ถือ
เพิ่นก็ได้สามเนาะ ร้อยสามสิบหลังนี่มันต้องได้ สิบสามตัวร้อยละสิบ ตามอีกสิบงานเขาแล้วแต่ว่ามันบ่ค่อยผ่านเหรียญมีรุ่นอยู่ หนูหน่อยบ่ค่อยผ่าน รอบ
แสดงว่า ร้อยละสามตัว
<laughs> รอบกู้ ต้องตามอีกสิบตัว สิได้บ่แต่ว่าก็มีโอกาสอยู่คิดว่านะ โอกาสต้องมีแล้วตราบใดที่ยังบ่วงยังเก็บยังบ่ทันได้เบิดนะ สิบตัวมันบ่ยากเกินไปครับผม ตอนนี้ก็ พากันนอนแล้วไม่ไหว หิวนอนแฮงขวหนูบ่นี่ขวเด็กบ่นี่ สงสัยบ่ได้ขวดวหนูบ่ไปขวมื้ออื่นครับผม ไปครับ ขออนุญาต นอนครับ
โอ้นะแม่
สวัสดีตอนเช้าครับผม ตื่นสวยเลยที่มือเนี่ย ครับว่าบรรยากาศ บรรยากาศกูบวงครับ กูยามเว้นจักเทียเนี่ยแม่ นี่กูยามเมื่อคืน เบิ่งเช้านี้จะได้ เพิ่มอีกจักหางครับ เบิดอีหลีซุงเนี่ย
ก็เบิดดอก หนูก็ออกโดยที่ใหม่
เฮ้ยหลังนั้นเฮ้ยขยับเลยขยับ หุ่นหุ่นหุ่น
เฮ้ยเล่นดู
เอ้ย ขยับขยับซุงเลย
บอกนิทาน
นั่นละตัวขยับมาละแนกแนกแนก ห้องแล้ว
อืมแกอยู่
ห้องแล้วห้องแล้วห้องแล้ว อ่าครับผมซุงแรกเฮ้ยอหย่างนะโอ้ยหยา
โอ
อืม้
ออกจังได
อืมนี่นี่
ลูกหนูใหญ่อีหลีตัวนี้มีแต่หนูใหญ่เลยว่ะแม่แม่เข้าไปกินได้
ครับผม นี่ละในบรรยากาศปลดหนูตอนเช้านะแม่เนาะ บ่เอาช็อตไอ้นั่นเด้อ
กัดนิ้ว
กัดนิ้วอะ กันไก่ก็บ่ถือมา
ถ้ามีลวดมาสำรองนะกูตัดตัวเด็ดนะ
เขาหาไปซื้อเอา อืม ใส่สวยๆครับผมใส่สวยๆอีกทางนี้สมพอครับว่ามีแต่ตัวใหญ่ บ่ ได้มานี่ยังบ่ทันได้พ้อหนูครัวเด้ครับ อันนี้ครัวบ่บ่ครัว
หัว
เอ้าอันนี้หนูครัวติ
หัว
บ่ครัว มีแต่ลูกหนูใหญ่ นี่เอา เดี๋ยวให้เขาไอ้ถอนฟันกันครับ บ่ถอนบ่ได้เดี๋ยว กัดถุงขาด
ที่อดใจไว้อยู่ตีมันต้องเรียน
<laughs> มา
สินะแม่ตัวละสองขีดนั่นน่ะเนาะ
เออ อายุครับตัวละสองขีด นี่ เต็ม
มันมีคือจังเขานะแม่เจ็ดแปดลู
เต็มถุงอาญะเต็มถุงอาญะ
เห็นบ่น่ะ
เฮ้ย ออกมากวยไหมอ่ะ
เหี้ยสีมัน
วัน มีอันคุยนี่บ่ได้ใส่หาทางบ่ได้ ผ่านสี่หาหลังกี่บ่ถือให้บ่ โอ้โห บ่แม่นรอบหลังมันไปเล่นฟังพุ่นติ
ใช่
เมื่อคืนเรียนฟังนี่ติบ่พลาดมันไปแล้ว รอบหลังมันกลับไปเรียนฟังพุ่นไปโกยฟังพุ่น อืม ช่วงนี้พอได้เป็นความหวังกับบ่ได้เนาะ เฮ้ย
บ่หายแสบบ่
บ่หายแซ่บบ่หายเสิร์ฟเลยแหล้ว เฮ้ยหญ้าคือพันอุบลุ่มสุดตรงนั้นนะ หายแซ่บบ่ หายแซ่บบ่
อย่าพันๆเนี่ย
หายเสีย
บวกหาย เนี่ยมึงใส่น่ะ
เออ
โอ้นี่
โอ้ยตัวก็ของ
โอ้ยยังกิน
ใส่ อู้หนูใหญ่ซะ เลียดอือหือ้
โอ
ใส่มาเบิ่งนะอู้ยแห่งตั้งแต่บ่ได้ ตัวใหญ่กว่าหมู่เลย
เมียมันเรือเนี่ย
โอ้เบิ่งเบิ่งครับเลียโอ้
หนังบ่อยากถือให้กูว่า นี่ยังเอามากินคือนกบ่
โอ้เบิ่ง เบิ่งเสียด
อืม
นกเข้าแมว โอ้แบตกับเบิดโอ้แบตเบิดแล้วว่าแล้วไป
ก็ได้เถอะวะ
โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือมา
ว่ามองหนีแท้เนี่ย
มัน
เนี่ยเพราะมันมุนๆบ่
บ่แม่นมันติดหลังนี่หน่อยหนึงติพี่ลื่น
อ๋อบ่วงยังกูบุดดูดอยู่
สิอีหยังกินหนูข้อยจังสิเหลือนี่ คันว่าแม่น นกเข้าก็สิกินอีเห็นติ
เนี่ยเหรอวะ แม่งเอ้ย
มันเห็น
ก็ถือบ่วงกู
ถือบ่วงยังตั้งแต่สิกินง่าย <laughs> ปาตุ
มันนกเข้าแท้ๆล่ะ นกเข้าคือที่กินเบิดปานนี้ แมวบ่ เนื้อปูเป้า
มันคืนที่ว่าเห็นตาอยู่ใส่ปะ เห็นตาอยู่ใส่ปะ ตาอยู่ฝั่งหุ่นวะ โอ้ ตะเวนขึ้นสูงแล้วครับผมเรียบร้อยกูบ่วงมาเบิดแล้วได้ตื้มมาอีกสองตัวยามมื้อเช้า
สาม
สองตัวเนาะเพราะว่าทัดจากไอ้ตัวนั่นไปตัวนั่นได้ทายอีกสองตัวบ่ได้ทายแหม
ครับ
ตื้มมาอีกสองครับผมไอ้แบดเบิร์ด บ่รู้ว่าไอ้ซอสหางหนูพุกไงนี่ได้ให้บ่ นี่ครับผม เมื่อคืนสามยามเช้าสามก็ตามทุนครับ ตามทุนอยู่
เดี๋ยวคืนนี้จัดอีก
เอาครับผมผมขออนุญาต ปิด อี พี แรกไว้เนาะครับเอ้ยบ่แม่นปิด อี พี แรกไว้ไหมขออนุญาตปิด อี พี แรกครับอันนี้เป็น อี พี แรกครับผมมันยังมี อี พี ที่สองครับเพราะว่าคืนนี้ต้องอยู่กัน อยู่นี่อีกครึ่งคืนครับ คืนนี้แค่กว่าจะขี่รถมาฮอดกับค่ำแล้ว แถมยังไป สั้นตอกเล่นฮอดสามทุ่มบุญ มาฮอด
ทอดทุ่มกว่า
มาฮอดวิเศษไสสารบ่แม่น
เกษตรวิสัย
<laughs> เอาสิมาฮอดเกษตรวิสัย <laughs> มาฮอดเกษตรวิสัยก็ ทุ่มหนึ่งถ้าใส่หนูตั้งแต่ตอนนั้นก็สิ น่าจะสิบบวกอยู่แล้วครับหนู <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ตัวนี้แล้วสวัสดีครับ
โลกว่าอยู่